คุณผู้ชมคะ ใครก็ตามที่เคยเห็นอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เขามีชื่อเรียกว่า stepper เราเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็น stepper กันนะคะ ตามฟิตเนสหรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ขายอุปกรณ์การออกกำลังกายนั่นเอง ซึ่งบางทีอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้ววิธีการใช้ stepper เนี่ยเราใช้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันสำหรับใครที่ไปฟิตเนสแล้วอยากลองใช้ stepper ดูบ้างนะคะ แก้เบื่อในการออกกำลังกายแบบเดิม ๆ นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมีคนมาแนะนำท่าในการออกกำลังกายโดยใช้ stepper สักนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กับเทรนเนอร์พัตจาก Jetts Fitness ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถามเทรนเนอร์หน่อยประโยชน์ของ stepper คืออะไรคะ
Stepper ครับถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดแรงกระแทกนะครับของระบบข้อต่อครับช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอนะครับแล้วก็กระชับกล้ามเนื้อในส่วนของ
อืม ค่ะ
lower body นะครับ Stepper เนี่ยครับสามารถเพิ่มความหนักหรือว่ามุม
ค่ะ
range of motion นะครับคือมุมในการเล่นนะครับที่สูงขึ้นได้โดยการปรับระดับความสูงนะครับอ่า
ค่ะ อ๋อ เขาสามารถปรับความสูงได้
ใช่ครับผมทั้งนี้ครับเราสามารถมาประยุกต์ในรูปแบบของการเล่นการ cardio ได้ด้วย
ทีนี้ถามหน่อยว่า สมมุติว่าเราเล่น stepper กับเราไม่เล่นน่ะ จริง ๆ แล้วเราใช้แรงต่างกันเยอะไหมคะ ในท่าเดียวกัน
ในท่าเดียวกันใช่ไหมครับคือ stepper นะครับต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยครับว่ามีความชำนาญเพียงไหนครับเพราะว่าถ้าเรามีความเชี่ยวชาญครับเราสามารถปรับระดับความสูงให้สูงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความหนักมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามความสูง
อืม อ๋อเราก็ใช้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับผม
ทีนี้เรามีข้อควรระวังในการใช้ stepper ไหมคะ
ข้อควรระวังครับก็คือ stepper นะครับเราจะต้องยืนเต็มเท้านะครับ
อืม
พยายามอย่าให้ข้อเท้าเราพลิกนะครับเพราะว่าจะเกิดการล้มได้ง่ายนะครับหลีกเลี่ยงการยืนห่างจาก
ค่ะ
stepper มากเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ระยะการก้าวที่ไปที่บน stepper ใช่ครับก้าวพลาดนะครับ
ค่ะ อาอาจจะก้าวพลาดได้ มีใครที่ควรหลีกเลี่ยงไหมคะ
คนที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับกลุ่มแรกเลยครับควรเป็นคนที่โรคเท้าแบนนะครับเพราะว่าโรคเท้าแบนนะครับจะต้องใช้การสปริงข้อเท้าเยอะนะครับแล้วก็ถ้า
อืม
stepper ครับต้องใช้การสปริงข้อเท้าค่อนข้างสูงอาจจะเกิดผลเสียตามมาคือการเจ็บฝ่าเท้าหรือว่าเจ็บข้อเท้าได้ครับ
อ๋อ
กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มที่คนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบข้อต่อครับควรใช้ได้นะครับแต่ควรใช้
ค่ะ
stepper ที่เป็นรูปแบบของ beginner ก็คือแบบปรับในรูปแบบที่ต่ำที่สุดเพราะว่ายิ่งเราสูงครับมุมแรงกระแทกมันจะยิ่งเยอะนะครับ
ค่ะ อืม ทีนี้เรามาเริ่มท่ากันดีกว่าค่ะ เรามีท่าไหนที่เราควรใช้กับ stepper บ้างคะ
ท่าแรกนะครับก็คือท่าง่ายๆเลยครับเป็นท่า step up นะครับคือการก้าวขึ้นก้าวลงบน step ครับ
ค่ะ
อันดับแรกครับ set up นะครับใกล้ step ให้มากที่สุดนะครับจากนั้นจังหวะที่ก้าวขึ้นนะครับพยายามใช้ส้นเท้านะครับก้าวขึ้นไปก่อนนะครับจากนั้นปลายเท้าปิดลงครับจากนั้นขาด้านหลังตามมาอ่าจากนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก้าวลงขาด้านที่ขึ้นมาเท้าแรกจากนั้นเปลี่ยนข้างขึ้นเหมือนเดิมเลยอ่าโอเค movement นี้ไปมาเรื่อยๆนะครับอ่า
อืม แต่ว่าสลับข้างกันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับสลับข้าง
ควรทำกี่ครั้งคะ
ควรทำประมาณยี่สิบครั้งเลยนะครับนะครับ
อืม ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะ
โอเคครับเริ่มครับมาอ่าก้าวขึ้นก้าวลงนะครับเปลี่ยนขาขึ้นมาเยี่ยมมากลงอ่าเปลี่ยนขาเยี่ยมมากครับ
ประมาณนี้
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อตรงส่วน
ของหน้าขานะครับ
หน้าขานะคะ
ครับถ้าเราต้องการ cardio ก็ทำให้เร็วขึ้น หรือว่าเพิ่มความชันให้มันสูงขึ้นได้
อ๋อ ก็คือสามารถปรับได้ อันนี้คือสำหรับ beginner นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้แรงมากกว่านี้
ใช่ครับ
สูงขึ้นได้หรือเร็วขึ้นได้
ใช่ครับผม
ทีนี้ควรทำเอ่อประมาณกี่เซตคะ
ทำ ยี่สิบ ครั้งประมาณ สามถึงสี่ เซตครับผม
สามถึงสี่ เซตนะคะ แต่ละเซตนี่พักได้นานไหมคะ
พักประมาณ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาทีครับ
ไม่ควรเกินหนึ่งนาทีเนาะ ทีนี้อีกท่าหนึ่งล่ะคะ
ท่าที่สองครับ ท่าที่สองคือนะครับ ให้เรายืนนะครับบน step นะครับ เป็นท่า step lunge two ดันเท้าไปทางด้านหลังนะครับ ย่อลงแบบ lunges นะครับอ่าจากนั้นยกเข่าขึ้นมาขึ้นด้านบนอ่าเป็น
อ่าแบบนี้
high knee นะครับอ่าจากนั้นเปลี่ยนเท้านะครับ เป็นทางเท้าซ้ายไปทางด้านหลังอ่าย่อลงยกขึ้น high knee นะครับ
แบบนี้
วนไปวนมาแบบนี้นะครับ
ควรทำกี่ครั้งคะ
ควรทำอยู่ที่ ซ้ายขวานับรวมกัน สิบสอง ครั้งก็พอแล้วครับ
อ๋อ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
โอเค อ่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มทำท่านี้กันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมาอ่าโอเค ตั้งมือขึ้นเชิดอกอ่าเปลี่ยนซ้ายอ่าโอเคครับเยี่ยมมาก ดันสะโพกไปทางด้านหลังย่อตัวลง ยกเข่าเกร็งหน้าท้อง รักษา balance
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ประมาณนี้ ตรงนี้ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างคะ
ท่านี้ครับจะเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณขาทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลยก็คือรอบต้นขาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเค อันนี้เป็นท่าที่สองของเรา ทีนี้ท่าที่สามบ้าง
ท่าที่สามครับ เดี๋ยวเราเพิ่มความ advance ขึ้นมานิดนึงเป็นท่าการ
ค่ะ
cardio นะครับ ก็คือการ
ค่ะ
side jump นะครับ ให้เรายืนด้านข้างให้กับ step นะครับ จากนั้นเรา jump ไปอีกทางหนึ่งครับ โดยการถีบตัวนะครับ จากส้นเท้านะครับ ถีบเต็มฝ่าเท้าฮึบแล้วเปลี่ยนทิศอ่า
อืม
เปลี่ยนทิศให้ไวเนาะเน้นการ
แบบนี้
cardio เน้นการไว นะครับ ถ้าไม่ไหวทำเป็นแบบ tap ได้อ่า tap ได้ใช่ครับ
ช้าได้ โอเค ทีนี้ท่านี้เรานับเป็นครั้งหรือว่าเราใช้เป็นระยะเวลาดีคะ
ท่านี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่นเป็นครั้งนะครับ ให้เล่นซ้ายขวานับหนึ่งเป็น สิบสอง ครั้ง แต่ถ้าอยากเล่นกับเวลาให้เป็น สี่สิบห้า วินาทีเพื่อการ cardio
โอเค ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะ
โอเคครับ พร้อม สาม สอง หนึ่งฮึบอ่าโอเค tap เยี่ยมมากครับ เปลี่ยนข้างเชิดอกตัวตรงอ่า
โอเค
อ่า
อันนี้เหนื่อยด้วย
เหนื่อยด้วย
ได้ หัวใจด้วย ได้ลมหายใจด้วย
ใช่ครับผม
ต้อง control ให้ดี ทีนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเห็น stepper เนี่ยเขาไว้ใช้ทำอะไร แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปศึกษาก็จะมีอีกหลายท่า
ใช่ครับ
ที่สามารถใช้ stepper ได้ถูกไหมคะ แล้วก็อย่างที่เทรนเนอร์บอกก็คืออย่าลืมนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ควรจะหลีกเลี่ยง เท้าแบนละหนึ่ง มีปัญหาข้อเข่าก็ไม่ควรถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นการก้าวขึ้นก้าวลง
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเจ็บเข่าทางที่ดีควรหยุด
ใช่ครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์พัตมากนะคะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะในการใช้
ครับ
stepper นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณ Jetts Fitness ด้วยนะคะ กับการเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเรา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับพี่บัญชาได้เลยค่ะ